ไหนที่ว่าที่ว่างอยู่นี่ครับเดอีแปะไปนู่นสิครับ
เดี๋ยวซ่อมกระดาษ
เอาซ่อมก่อนโถชีวิต
จะอยู่ไหนฝั่งนู้นเหรอ
ไปอยู่ตรงหัวหินก็ได้ครับ อ้าวลองดูนะ ลองดู พร้อมแล้วนะครับ เดอีมองกันก่อน
ปล่อยไว้ก่อนเลยปล่อยไว้ก่อนเลยปล่อยปล่อยวางไว้ก่อนเลยปล่อยวางไว้ก่อนเลย ปล่อยวางไว้ก่อนเลย ให้มันใกล้ขึ้นหน่อยแล้ว ปล่อยวางไว้ก่อนปล่อยวางไว้ก่อนเลย ปล่อยลงไง
เท่าไหร่ครับ โอ้โห สุดยอด ยอดเยี่ยม ทีนี้ เรามีโควต้าอยู่ครั้งหนึ่งจะเอาแค่นี้หรือว่าจะทำลาย